สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายในวันที่ 29 นี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ในภาวะที่จะต้องมีการระวังเนื้อระวังตัวเจียมเนื้อเจียมตัวมากขึ้นลดการออกสื่อเฟดตัวเองมาอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะต้องมาเตรียมวางแผนวางโครงการอะไรต่างๆส่วนในเรื่องการงานก็อาจจะมีการหยุดงานมีการเลิกงานเกิดขึ้นได้ซึ่งพอได้ยินแบบนี้แล้วนะครับมันก็ดูจะแย่เหมือนกันและจริงๆมันแย่ขนาดไหนมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอนะครับและมันมีอะไรดีๆที่จะพอให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยชื่นใจได้บ้างไหมเราคงต้องไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงผลกระทบที่เกิดกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับจากการที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนี้เนี่ยนะครับซึ่งย้ายเข้าไปอยู่ในภพที่ชื่อว่าวินาศนะครับฟังดูจากชื่อแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับว่าไอ้คำว่าวินาศเนี่ยมันก่อให้เกิดผลเสียแบบไหนหรือว่ามันมีอะไรที่มีข้อดีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมคงต้องขออนุญาตไปอธิบายบนกระดานดวงครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับการที่ดาวพฤหัสเขาย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับเขาก็ย้ายเข้ามาสู่ในเรื่องของภพวินาศนะครับซึ่งภพวินาศเนี่ยฟังดูจากชื่อแล้วมันดูไม่ดีเอาซะเลยนะครับเราจะได้ยินคำว่าวินาศสันตโลอะไรต่างๆนะครับแต่จริงๆในทางโหราศาสตร์คำว่าวินาศเนี่ยนะครับมันมีความหมายได้หลายความหมายนะครับความหมายทั่วๆไปที่ทุกคนเข้าใจก็คือมันหมายถึงการพังทลายความเสียหายอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าวินาศหมายถึงพังก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยวินาศในทางโหราศาสตร์เนี่ยความหมายเขาหมายถึงการที่มองไม่เห็นก็ได้นะครับการที่มีการปิดบังซ่อนเร้นนะครับเกี่ยวกับการที่มาอยู่เบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเร้นลับต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้หรือปัจจุบันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะครับหรือเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความความเสียหายต่างๆก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับวินาศด้วยเช่นกัน และอาจจะหมายถึงความเฉพาะตัวความลำพังการปลีกวิเวกเฉพาะกลุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ในเรื่องของวินาศดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สติปัญญานะครับอย่างแรกเลยนะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากดาวเสาร์มันก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความรู้มีสติปัญญาที่ดูโปร่งขึ้นแต่เวลาที่ดาวความรู้ไปอยู่ในเรื่องของวินาศนะครับก็อาจจะหมายความว่าในเรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงมีความผันผวนมันมีความซับซ้อนบางครั้งคุณเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนตื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความอึดอัดนะครับเพราะวินาศหมายถึงความอึดอัดก็ได้เวลาความรู้สติปัญญาไปอยู่ในช่องนั้นมันก็อาจจะทำให้มีความอึดอัดมีความไม่ลื่นไหลนะครับไอเดียอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เกิดได้เท่าที่ควรหรือการเรียนรู้บางครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกับ เวลาที่ไม่ได้อยู่ในช่องวินาศนะครับมันก็อาจจะต้องมีการเรียนซ้ำนะครับเรียนทำความเข้าใจหลายๆรอบถึงจะมีความเข้าใจได้นะครับหรือมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะได้ไปเรียนรู้อะไรที่มันมีความแปลกออกไปอะไรที่มันมีความเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มหรืออาจจะเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับเกี่ยวกับความเสียหายซึ่งตรงความหมายกับคำว่าวินาศนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้และถ้ามองในเรื่องของบุคคลที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสก็คือหมอครูนักบวชนะครับ ผู้ที่เกี่ยวกับด้านการศึกษาผู้ที่เกี่ยวกับด้านเรื่องของศีลธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคุณจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้หรือว่าจะต้องมีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้บางครั้งมันก็อาจจะมีความติดขัดมีเรื่องของความไม่ค่อยลงตัวนะครับหรือว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีกับเรื่องที่จะต้องไปทำกิจกรรมกับคนเหล่านี้ด้วยเหมือนกันหรือบางทีคนเหล่านี้เองเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สะดวกกับการช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเปิดเผยก็อาจจะต้องเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเท่านั้นและแน่นอนครับถ้ามองในเรื่องเกี่ยวกับทิศทางที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสก็คือทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นทิศตะวันตกก็อาจจะไม่ใช่ทิศที่ดีที่คุณคิดจะทำอะไรในช่วงปีนี้คราวนี้มาดูความหมายที่ดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าของนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าของตัวตนของคุณเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการงานของคุณหรือกิจกรรมการกระทำของคุณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าเรื่องของการงานด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในวินาศ คุณเองหรืองานของคุณเนี่ยนะครับก็จะต้องไปเกี่ยวข้องไปสัมพันธ์กับวินาศนะครับถ้ามองในเรื่องไม่ค่อยดีมองในแง่ร้ายนะครับเวลาที่ตัวตนไปอยู่ในวินาศคุณเองก็อาจจะต้องมีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นอาจจะต้องมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโดนคดีนะครับและถ้าเป็นในเรื่องการงานถ้าเกิดว่าจะเกิดในเรื่องไม่ดีก็อาจจะหมายความว่าการงานของคุณมันก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่มันนิ่งนะครับไม่มีการพัฒนาอะไรหรือว่าในเรื่องการงานเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดและบางทีอาจจะต้องมีการจบงานมีการเลิกงานก็อาจเกิดขึ้นได้หรือบางทีในเรื่องการงานมันก็อาจจะมีความเสียหายมีความผันผวนที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานเหมือนกัน แต่อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าคำว่าวินาศมันมีหลายความหมายนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับคือวินาศหมายถึงปลีกวิเวกใช่ไหมครับการมาปลีกตัวเองออกมาการมาอยู่แบบลำพังก็คือการปลีกตัวเองออกมาจากสังคมนะครับก็ลดบทบาทตัวเองลงลดการโชว์ออฟลดการออกสื่อต่างๆนะครับก็ถือว่าคุณมาอยู่ในวินาศและมันก็อาจจะไม่มีการเสียหายอะไรนะครับ และคุณเองก็อาจจะต้องมาเกี่ยวกับการวางแผนตั้งหลักเกี่ยวกับการสร้างแผนชีวิตของคุณนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับหรือคุณจะต้องมาเกี่ยวมาสัมพันธ์กับงานที่เป็นด้านออนไลน์นะครับมาเกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องของต่างประเทศหรือจะต้องไปเกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องของสิ่งเร้นลับนะครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับอะไรต่างๆก็ได้ซึ่งในเรื่องการงานก็เช่นกันนะครับงานของคุณก็อาจจะต้องไปอิงอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศมากขึ้นงานของคุณก็อาจจะต้องไปอยู่เบื้องหลังมากขึ้นงานอาจจะต้องไปเกี่ยวกับการวางแผนวางระบบมากขึ้นหรืองานของคุณก็อาจจะต้องมาเกี่ยวกับทางออนไลน์มากขึ้นหรือสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะผันงานไปเกี่ยวข้องกับสายทางด้านสายมูสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดาวพฤหัสในดวงเดิมของคุณคุณภาพไม่ค่อยดีหรือในปีนี้นะครับในทางทักษะดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะครับคุณก็อาจจะต้องระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นในตัวตนของคุณและก็การงานของคุณหรืออาจจะต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความเพราะฉะนั้นหลักการระวังง่ายๆก็คือพยายามมีความรอบคอบมากขึ้นอย่าพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะเสี่ยงหรือเอาไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆเพราะในความเป็นจริงนะครับสถานการณ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จดาวเสาร์เนี่ยมันยังคงมีความเข้มแข็งดีอยู่คุณยังมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอะไรต่างๆในสิ่งที่คุณทำแค่มันอาจจะต้องทำแบบไม่ต้องโชว์ออฟมากหรือว่าจะต้องทำและไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของวินาศอย่างที่บอกนะครับต่างประเทศออนไลน์สายมูนะครับการวางแผนวางระบบเกี่ยวกับเรื่องของคดีความก็ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับและก็อาจจะเป็นปีที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอยากที่จะมีการออกสังคมหรือว่าไม่ค่อยอยากไปพบปะผู้คนมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะคุณมีความอึดอัดอาจจะเป็นเพราะคุณรู้สึกมีความกังวลนะครับเพราะดาวพฤหัสตัวตนของคุณไปอยู่ในวินาศแต่ดาวเจ้าของช่องวินาศดาวราหูเนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องของสหัชชะที่หมายถึงสังคมเพื่อนฝูงการออกสังคมการเดินทางอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นปีที่คุณเองเนี่ยก็เหมาะกับการที่จะต้องอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่และเพื่อให้เห็นแรงจูงใจที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสจะอยู่ในช่องนี้นะครับแต่หลังเมษาปีหน้านะครับดาวพฤหัสจะมาอยู่ในช่องนี้ซึ่งดาวมันจะมีความเข้มแข็งมั่นคงสม่ำเสมอเพราะได้ตำแหน่งเกษตรนะครับซึ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานของคุณเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ในปีนี้คุณจะอยู่กับการตั้งหลักอยู่กับการวางแผนลดบทบาทตัวเองลงมาหน่อยนะครับวิเคราะห์อะไรต่างๆให้มากขึ้นนะครับเรียนรู้ให้มากขึ้นเพราะว่ามันอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นแต่เป็นการเตรียมเพื่อปีหน้านะครับและเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับเราไปฟังสรุปส่งท้ายกันครับ สรุปส่งท้ายของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจากดวงดาวลักษณะแบบนี้นะครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นปีที่คุณดูจะอึดอัดหน่อยมันอาจจะมีความผันผวนหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเตรียมตัวได้ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงหรือไปอยู่ในสภาวะที่มันมีความสุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็คุณเองก็อาจจะต้องลดบทบาทลงหรือว่าอยู่กับตัวเองอยู่กับการวางแผนให้มากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าดาวเสาร์ที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จของคุณยังมีความแข็งแรงยังมีความเข้มแข็งดีนั่นหมายความว่าคุณยังมีโอกาสทำอะไรได้ประสบความสำเร็จดียังมีโอกาสมีโชคลาภแค่มันจะต้องอยู่ในสภาวะที่มีความผันผวนแล้วจะต้องมีการคิดให้มากขึ้นระวังให้มากขึ้นเท่านั้นเองและถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของการออกสังคมการไปพบปะเพื่อนฝูงนะครับก็อาจจะเป็นปีที่ทำน้อยลงหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรก็แค่ช่วง1ปีนะครับแล้วคุณก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถ่ายทอดในการให้ข้อมูลอะไรออกไปนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานในเมื่อคุณรู้ว่ามันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้คุณก็อาจจะพยายามผันงานของคุณมาทางสายที่เกี่ยวกับสายมูก็ได้นะครับมาเกี่ยวกับสายต่างประเทศมาเกี่ยวกับสายออนไลน์ก็ได้นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับคุณสามารถวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณได้ขอเอาใจช่วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่เหมาะกับการที่คุณจะอยู่กับการสร้างตัวเองเป็นหลัก อาจจะบอกกับเพื่อนฝูงไปเลยนะครับว่าปีนี้ขออยู่กับการสร้างตัวนะครับถ้าไม่ไปงานใครก็อย่าโกรธกันนะเพราะในปี 65 ที่จะมาถึงเนี่ยมันจะเป็นปีที่ทั้งตัวคุณและการงานของคุณเนี่ยมันจะเข้มแข็งแบบสุดๆถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและถ้าคิดว่ามีคุณค่าพอนะครับก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักนะครับชาวลัคนาราศีมีนเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะอยู่กับการสร้างตัวในปีนี้แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ